สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทุกวันเวลาดีๆแบบนี้นะครับกับข่าวชนข่าวบันเทิงนะครับเจอกับผมกสิณ หมิ่นธรเทพครับ
ค่ะและดิฉันอิสรีจงไหวกลางนะคะเชิญชวนกันเหมือนเดิมทุกวันนะคะให้มาเมาส์แล้วก็มาคุยสนุกสนุกกันนะคะในช่วงของเราค่ะส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ที่หมายเลข สี่หนึ่งห้าห้าแปดแปดแปด นะคะวันนี้เนี่ยก็มีหลายข่าวนะคะให้เราอัปเดตกันในช่วงของข่าวชนข่าวบันเทิงเริ่มต้นกันดีกว่านะคะกับเรื่องของคุณแม่ชมพู่ค่ะ
ครับ ครับผม
ที่นะคะหลายๆคนก็จับตามองว่าในลุคแรกนะคะของการไปเดินเฉิดฉายนะคะบนรันเวย์เวนิสนะกับเทศกาลหนังที่เวนิสเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะเรียกได้ว่าพรมแดงวันนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนไม่ผิดหวังนะคะ
ครับ คือเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลามีงานพรมแดงที่ไหนนะครับ
อืม
คุณแม่หรือว่าคุณชมพู่อารยาเนี่ยก็เหมือนจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยตลอดนะฮะไปเดินพรมแดงนะฮะซึ่งล่าสุดในงานเทศกาลหนังแห่งชาติที่เวนิสเนี่ยคุณชมพู่นะครับก็ไปเดินเฉิดฉายอีกแล้วนะฮะในชุดคุณผู้ชมเห็นไหมฮะเป็นชุดซีทรูนะครับสีดำจากแบรนด์ฝรั่งเศสอย่าง
<laughs> ค่ะ
Ralph and Russo Couture นะครับผม
ใช่แล้วนะคะเรียกว่าสวยหรูหราดูแพงออร่านี่ไม่แพ้ซุปตาคนไหนที่ไปเดินอยู่บนพรมแดงเดียวกันเลยนะคะแล้วก็เรียกได้เลยนะว่าออร่าของแม่ชมในครั้งนี้เองเนี่ยนะไม่ลดดีกรีลงไปแม้แต่น้อย
ครับ
แม้แต่กระทั่งว่าเธอเนี่ยต้องทำหลายหน้าที่นะทั้งการเป็นคุณแม่ด้วยถูกไหมนะต้องดูแลลูกๆดูแลหุ่นแล้วก็ยังต้องเป็นแฟชั่นนิสต้าที่ไม่มีใครฆ่าได้จริงๆค่ะ
ครับผม อ่าใช่ครับ คือบอกว่าถึงแม้ว่าจะต้องหอบลูกๆแฝดทั้งสองคนไปด้วยนะฮะก็ยั่งสามารถไปเดินเฉิดฉายบนรันเวย์ได้อยู่นะครับรวมทั้งคุณผู้ชมเห็นภาพไหมครับคุณน็อตนะฮะหรือว่าสามีของคุณชมพู่ก็ตามไปให้กำลังใจถึงเวนิสเลยทีเดียวนะครับ
<chuckles> ใช อืม อื ม ตายแล้วนี่ก็นึกว่าพรีเวดดิ้งรอบสองนะดูซิน่ารักเชียร์นะคะหลายๆคนนี่ก็มองดูคู่นี้ว่าโอ้โหยังน่ารักกันอยู่เลยแล้วก็หล่อสะดุดตาสวยสะดุดตามากๆแถมยังมีนะคะลูกๆไปแบบนี้เนี่ยก็เห็นภาพเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของครอบครัวนี้นะคะให้เราดูแล้วก็แอบอิชเล่นๆนั่นเองค่ะ <chuckles>
อืมครับผม ครับ <laughs> ครับคุณผู้ชมมาต่อที่ข่าวหนึ่งนะฮะเป็นข่าวของพระเอกลุคอบอุ่นตลอดกาลอย่างพี่เคนธีรเดชนะฮะที่ต้องบอกเลยว่าจู่ๆก็งานเข้าครับ
ใช่ <chuckles> อ้าวเนี่ย
เพราะว่ามีเพจดังในโลกโซเชียลนะฮะอย่างใต้เตียงดาราเนี่ยมีผุดข่าวขึ้นมานะครับ
ค่ะ อืม
ว่ามีพระเอกลุคอบอุ่นท่านหนึ่งนะฮะครอบครัวสุขสันต์ด้วยก็คือมีภรรยาและก็มีลูกแล้ว
ค่ะ อา
แอบไปเป็นกิ๊กกับนางเอกที่เคยร่วมงาน
อืม
ซึ่งนางเอกคนนี้เนี่ยมีอักษรย่อก็คือตัวคอควายนะครับและที่สำคัญเนี่ยเพิ่งโสดมาด้วย
ค่ะ โอ้โฮ
หวยก็เลยมาตกที่พี่เคนอย่างนี้แหละฮะ ครับผม
คนก็เลยโยงต้องบอกอย่างนี้คนก็เลยโยงว่าเอ๊ะเป็นคุณเคนธีรเดชนะคะกับคุณคริส
ครับ
หอวังที่เขาเคยร่วมงานกันนะคะในภาพยนตร์เรื่องรถไฟฟ้ามาหานะเธอว่ามีคนแอบเห็นทั้งคู่เนี่ยแอบนัดกัน
อา
ไปทานซูชิกันที่ร้านร้านหนึ่งหรือเปล่านั่นเองนะคะโดยคอมเมนต์เนี่ยอย่างที่บอกว่าก็มีการโยงเรื่องแบบนี้นะคะงานนี้ทำยังไงล่ะก็เจอตัวคุณเคนก็ต้องถามกันซะหน่อยแหละค่ะว่าสรุปแล้วเนี่ยเรื่องเป็นยังไงคุณเคนก็บอกว่าโอ้ยขาเตียงบ้านผมเนี่ยแข็งแรง <laughs> ใช่แล้ว
ครับ <laughs> ยังแข็งแรงอยู่นะครับคือพี่เคนก็ตอบติดตลกนะฮะว่าจริงๆดีใจนะ เพราะว่าพอมีคนทักว่าแบบเป็นพระเอกที่ลุคอบอุ่นเนี่ยแหมก็ต้องคิดถึงผมคนแรกนะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นพระเอกตลอดกาลแล้วก็ลุคอบอุ่นนะฮะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเจ้าตัวบอกว่าไม่มีมูลความจริงเลยนะครับคือพระเอกเนี่ย
ค่ะ แน่ ค่ะ อืม
ลุคอบอุ่นก็จริงแต่ว่าไม่ใช่พี่เคนแน่นอน แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยคุยกับพี่หน่อยบุษกรแล้วนะครับซึ่งพี่หน่อยเองเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ใจด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับครอบครัว
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ขาเตียงแข็งแรงแน่นอน
อ่ะใช่แล้วนะคะอ่ะทีนี้ไปฟังเสียงของพี่เคนกันหน่อยดีกว่าค่ะ
คุณหน่อยมาถามบอก <coughs> เนี่ยเพื่อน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 เขามามาบอกเนี่ยแบบ เนี่ยเขาบอกว่ามีแต่คนบอกว่าเป็นเคนอ่ะยังไงก็ต้องเป็นเคนอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่า คุณต้องลองมองให้ดีๆว่าเห็นไหม มองในแง่ดีก่อนนะ พอเขาบอกว่าพระเอกที่เออรักครอบครัวอบอุ่นแล้วเป็นครอบครัวตัวอย่างคุณดูดิคนเขาคิดถึงใครไม่ได้นอกจากผม มันเป็นเรื่องดีถูกปะ อ่ามองในแง่บวกมันเป็นเรื่องดีแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาไม่ได้บอกไง ว่าเป็นผมเขาไม่ได้บอกว่านี่คือเคนธีรเดชเขาก็ให้คนทายเอาเพราะฉะนั้นก็ ก็แล้วแต่เขาไงแหมก็ข่าวนี้ก็น่าจะเล่นตั้งนานแล้วเนอะตั้งแต่เราเล่นรถไฟฟ้าด้วยกันอะไรอย่างนี้เนอะ เออมันก็สิบปีแล้วเก่าไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าตอนนั้นอาจจะทำให้หนังอาจจะสองร้อยล้านหรือเปล่าอะไรมันมันเป็นไปได้ยากที่ว่าเขาบอกว่าเราไปนั่งกินซูชิอะไรกันอย่างเงี้ยมันแบบโอ้โหแม่แม่แม่คิดดูถ้าเป็นพ่อพ่อต้องแอบอย่างพ่อไปแบบนั้นพ่อทำแบบนั้นไม่ได้
แล้ว น่ารักมากๆเลยนะคะกับคำตอบเนี่ยแต่ว่าพี่เคนเนี่ยก็บอกด้วยนะว่าจริงๆเนี่ยก็มีเจอกับคุณคริสอยู่บ้างนะคะพูดคุยกันบ้างเวลาไปตามงานแต่ว่าไม่ได้มีการนัดส่วนตัวไม่มีแน่นอนก็อย่างที่พี่เคนบอกแม่แม่ดูพ่อแม่ดูพ่อพ่อจะไปไหนได้
ครับ ครับผม <laughs> จริงๆผมก็คิดไม่ออกนะว่าพระเอกลูกอบอุ่นและครอบครัวสุขสันต์อักษรย่อเป็นคอควายเหมือนกันนี่เป็นใคร
<laughs> โอ้ เออหรืออาจจะไม่คอควายก็ได้แต่ว่าใครล่ะที่เป็นพระเอกแบบลุคอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็จริงอย่างที่พี่เคนบอกเห็นไหมนึกถึงพี่เคนคนแรกเลยอ่ะเอานะไม่เป็นไรก็รอดูแล้วกันนะคะว่าเพจใต้เตียงดาราเนี่ยเขาจะมีอะไรมาให้เราเผือกกันอีกเพิ่มเติมนะคะ
นะครับ อ่า ครับ ครับผม
<laughs> จากเรื่องนี้เนี่ยเราไปกันต่อที่หนุ่มไผ่ พงศธรดีกว่าค่ะโอ้โหเป็นคนที่ทั้งร้องเพลงเพราะนะคะจิตใจดีล่าสุดนะโตแล้วก็คุณผู้ชมค่ะ
อืม ครับ
ไปช่วยนี่เลยค่ะ สอนหนังสือนะคะ ให้กับคนที่อยู่บนดอย โดยหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนะคะ
อืม
จริงๆเขาไปสร้างฝายชะลอน้ำก่อนนะ
ใช่แล้วครับ จริงๆเนี่ยเป็นโปรเจกต์เติมฝันคนบ้านไกลนะครับของพี่ไผ่เองนะฮะคือล่าสุดเจ้าตัวก็ไปสร้างฝายชะลอน้ำอย่างที่พี่เหน่งบอกนะครับที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะฮะพอสร้างฝายเสร็จนะครับเจ้าตัวก็มุ่งหน้าไปต่อเนื่องเลยนะครับขับขึ้นไปเหนือสุดของประเทศไทยเลยนะฮะก็คือหมู่บ้านกิ่วสไตล์อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายไปทำภารกิจสอนภาษาไทยให้คนบนดอยครับ
โอ้โห ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ นี่ ใช่ แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะคะ แต่ว่าสำคัญมากๆด้วยซึ่งคุณไผ่เนี่ยก็บอกว่า
ครับ
โอ้ดีใจมากที่ได้รับหน้าที่ในการเป็นครูสอนภาษาไทยที่นี่ให้กับผู้เฒ่า
ครับผม
ที่อยู่ที่หมู่บ้านนี้แหละค่ะ ซึ่งก่อนนะคะ ภารกิจที่สำคัญที่สุดในชีวิตจะเริ่มขึ้น ชาวบ้านเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะเขาจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญนะคะ
ครับ
เพื่อต้อนรับเจ้าตัวเนี่ยก็แบบว่าประทับใจแล้วก็มีรอยยิ้มมากๆ เรียกว่าเป็นการทำความดีแบบนี้ เราขอชื่นชมด้วยหัวใจจริงๆเลยนะคะ
ทั้งหล่อทั้งจิตใจดีนะครับพี่ไผ่ครับก็ขอให้ทำโปรเจกต์แบบนี้ต่อไปอีกนะครับ
โอ้โฮ ใช่แล้วนะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนะฮะของน้องนนท์ชานนท์หรือว่านนกุลนะฮะที่ต้องบอกว่าหลังจากที่ภาพยนตร์ของน้องเนี่ยเมื่อกลางปีที่แล้วฉลาดเกมโกง
อืม ค่ะ
เข้าฉายไปนะครับนอกจากในประเทศไทย feedback จะดีเนี่ยก็โอ้โหไปโด่งดังที่ประเทศจีน
มาก ใช่
ใช่ครับคือแฟนคลับชาวจีนเนี่ยเยอะมากๆนะฮะล่าสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์สินค้าค่ายหนังค่ายละครต่างๆเนี่ยก็ติดต่ออยากร่วมงานกับน้องทั้งนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้ว
โดยตอนนี้นะครับเจ้าตัวกำลังจะมีซีรีส์ที่ร่วมงานกับจีนเป็นเรื่องแรกก็คือ Blowing with the Wind นะครับผม
ว้าว นะคะ เรื่องนี้เนี่ยก็น่าสนใจมากๆด้วยนะคะ แต่ความล่าสุดของล่าสุดนนกุลเนี่ยน่าสนใจมากๆนะเพราะว่าน้องไปร่วมงานค่ะ
ครับ
เทศกาลภาพยนตร์ เอเชียแปซิฟิก ออกแบบ Asia Pacific Film Festival ครั้งที่ ห้าสิบแปด
อืม
นะคะ ที่ประเทศไต้หวันคุณผู้ชม
ครับผม
พร้อมกับนางเอกสาวออกแบบชุติมนต์ งานนี้เนี่ยนะคะ เห็นเลยแฟนคลับมารอกันเยอะมากๆมารอทั้งถ่ายรูปส่งเสียงเชียร์นะคะ
ครับ
เรียกได้ว่าโอ้เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นสุดๆเลยค่ะส่วนทางนนกุลเองเนี่ยนะคะ
ครับ
เจ้าตัวตอนนี้ก็มุ่งมั่นเลยนะ กับการฟิตหุ่นฟิตร่างกายนะคะ ให้เท่
อื
สุดๆ เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นงานที่ดีมากๆในต่างประเทศครั้งนี้เลยละค่ะ
ม
ทั้งรางวัลแฟนคลับนะคะ ที่กำลังหลั่งไหลเข้ามา ยังไงพวกเราอยู่ที่นี่ก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วย
ใช่ผมเห็นนี่น้องทำ vlog ด้วยนะฮะออกกำลังกายเพิ่มส่วนสูงโอ้โหคือฟิตมากๆนะครับตอนนี้เอาละฮะช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาพบกับข่าวบันเทิงต่างประเทศครับ
ใช่ นะคะ ค่ะ ติดตามบันเทิงต่างประเทศนะคะ เรามาเริ่มต้นที่เกาหลีใต้กันก่อนเลยค่ะสำหรับบรรดาโซวอนทั่วโลกนะคะ
ครับ
เขาก็รออย่างใจจดใจจ่อแล้วเมื่อวานนี้ค่ะ ก็มีการปล่อย เอ็ม วี Comeback ล่าสุดของสาวๆ Girls' Generation มาแล้วนะคะ
อื ม
เห็นไหม
ครับ
โตรู้จักแน่นอนอันนี้
อันนี้เป็น sub-unit ด้วยนะฮะ
ใช่นะคะเป็น sub-unit
คือมี ห้าคนนะครับ ก็จะมีแทยอนนะฮะ
อืม
ยุนนา
ค่ะ
ยูริ ซันนี่ แล้วก็พยอยอนนะครับแหมออกชื่อยากเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้ว
หลังจากที่สมาชิกอีก
ค่ะ
สาม ท่านนะครับ คือหมดสัญญาไปแล้วก็คือคุณทิฟฟานี่ คุณซอยอน แล้วก็ซูยองนะครับ
ใช่แล้วนะคะสำหรับ sub-unit นี้ชื่อว่า โอ จี จี นั่นเองนะคะ
อืม
โดยทั้ง ห้า คนเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ปล่อย เอ็ม วี ล่าสุดออกมาคุณผู้ชมเพลงนี้ค่ะ El Touch นะคะ เอ็มวี
อืม
เนี่ยให้คุณผู้ชมได้แดนซ์กันแน่นอน แล้วก็เป็นกลิ่นอาย คือไม่รู้ว่าวงการเพลงของเกาหลีช่วงนี้เนี่ยนะเขาอินในสไตล์แบบว่าสเปนหรืออะไรยังไง
ครับ
เพราะว่าเพลงส่วนมากจะออกมาในสไตล์กลิ่นอายของสเปนเบาๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเพลงนี้ก็เหมือนกันนะคะ
อา
หลังจากที่ได้ฟังไปเมื่อวานนี้เนี่ยนะ ก็เรียกว่าเป็นการกลับมาทวงบัลลังก์ความเซ็กซี่ สดใสตัวแม่แล้วก็โตขึ้นของสาวๆ Girls' Generation ด้วยนั่นเองค่ะ
คือต้องบอกว่าสมศักดิ์ศรีนะครับในการกลับมาทวงบัลลังก์เพราะว่าดูจากภาพดูจาก เอ็ม วี แล้วเนี่ยทั้งโตขึ้น
ค่ะ
สวยขึ้นเซ็กซี่ขึ้นด้วยนะฮะ
ถูก ใช่นะคะ เรียกว่าเซ็กซี่ชัดเจนมากๆเลย เพราะว่า
ครับ
ห้า คนนี้จริงๆก็เป็นเหมือนกับตัวแม่นะคะของสายแดนซ์ด้วย แล้วได้เสียงดีๆ เพราะๆนะคะของแทยอนมาบวกเข้าไปอีก
อืม
มันก็เลยยิ่งทำให้เป็น sub-unit ที่หลายๆคนแน่สนใจมากๆเลยค่ะสำหรับ Girls' Generation เองเนี่ยนะคะคุณผู้ชมถ้าจำได้นะ เปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด
ครับผมใช่ฮะ
<laughs> ก็ก็
มาในลุคก็ซูยองก็ได้ตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญานะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าถึงแม้จะเหลือกันแค่ ห้า คนนะฮะ
อืม
แฟนๆก็ยังให้การสนับสนุนและ support เต็มที่อย่างเหมือนเดิมนะครับ
ใช่แล้วนะคะ ต้องเข้าใจนะเออ
ครับ อ่าฮะต่อเนื่องกันยังอยู่กันที่ฝั่งเกาหลีใต้นะครับคือจู่ๆเนี่ยก็เป็นข่าวขึ้นมาอีกแล้วสำหรับนักร้องสาวนะฮะสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปอย่างคาร่าอย่างคุณคูฮารานะฮะที่มีข่าวว่าล่าสุดเนี่ยเธอคิดฆ่าตัวตายโดยการกินยานอนหลับเกินขนาดครับ
ค่ะ อา ค่ะ ใช่
แล้วทีนี้นะฮะบรรดาสื่อโซเชียลแล้วก็นักสืบหรือว่าแฟนคลับเองเนี่ยก็กระวนกระวายใจนะครับเข้าไป search หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตจนเป็นเรื่องวุ่นวายกันไปใหญ่จนล่าสุดเนี่ยต้นสังกัดอย่างคอนเทนต์วายนะก็ต้องส่งคอนเทนต์ออกมาแล้วก็แถลงข่าวว่าเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่อย่างที่ออกข่าวไปนะครับ
อืม ค่ะ อืมเพราะว่าเธอเนี่ยนะไปเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนื่องจากว่ามีอาการนอนไม่หลับนะคะจนทำให้มีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นมาซึ่งข่าวนั้นเนี่ยนะคะทางสังกัดบอกว่าไม่เป็นความจริงโดยขณะนี้นะคะทางสาวฮาร่าเองกำลังเข้ารับการรักษาตัวนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะแล้วมันก็มีเรื่องเพราะว่าหลายสำนักข่าวก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชมเขาตี
ครับผม ครับ
ข่าวกันหนักมากๆเลยนะคะว่ามีกระแสลือกันว่ามีนักร้องอดีตวงเกิร์ลกรุ๊ปอายุประมาณยี่สิบเจ็ด
ครับ อืม
ปีนี่เขาเล่าว่าอย่างนี้มีปัญหาด้านสุขภาพจิต
ครับ
ซึ่งข่าวเนี่ยนะคะก็ถูกนำไปเผยแพร่ต่อรวดเร็วมากๆเลย จนเป็นปริศนาให้ชาวเน็ตเนี่ยทายกันว่าสรุปสาวคนนี้
ครับ
คือใคร คือศิลปินคนไหนนั่นเองอะนะคะ ก็เลยเป็นเรื่องแบบนี้ขึ้นมาแหละค่ะ
คือต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง sensitive นะครับ เพราะเราจะเห็นกัน่บ่อยๆนะว่าว่าในวงการของไอดอลเกาหลีเนี่ยจะมีข่าวเรื่องของการติดเป็นโรคซึมเศร้า
ใช อืม
หรือว่าเรื่องของการฆ่าตัวตายให้เห็นกันอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะครับ
ใช่ด้วยความกดดันนะคะของธุรกิจด้านบันเทิงของเขาที่หนักหนามากๆเองก็โอ้โหนะเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ
ครับ ครับ
อ่ามาปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันดีกว่านะคะ กลับไปที่ทางฝั่งฮอลลีวูดกันสักหน่อยนะคะเอาไปทางฝั่งของนักร้องดังฝั่งทางยุโรปนะคะ อย่างนี้เลยค่ะสำหรับภรรยาสาวคนสวยของจอห์นเลเจนด์นะคะเธอชื่อว่าคริสตี้แทแกนนะคะแล้วเธอก็เป็นนางแบบด้วย
ครับผม ครับ
โดยเธอมีเชื้อชาติไทยนะคะ ภาพที่คุณผู้ชมจะได้เห็นเนี่ยเป็นภาพน่ารักนะคะของคริสตี้แทแกนที่เธอยังคงความภาคภูมิใจกับการเป็นลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ล่าสุดทำอะไร
ครับ
จับลูกสาวคนสวยน้องลูน่านี่แหละค่ะ สวมชุดไทย แล้วก็โอ้โหนี่ไงใส่ชุดนี้เลย
อืม
เสื้อนะคะน่ารักทีเดียวแล้วก็ใส่เป็นชุดแบบเขาเรียกชุดไทยในสมัยรัชกาลที่ห้าเนาะน่ารัก
คือ คือต้องบอกเลยว่าเห็นจากในรูปเนี่ยคือเธอเนี่ยต้องมีความภูมิใจในความเป็นคนไทยแน่นอน
ใช
เพราะนอก่จากจะจับลูกสาวที่น่ารักอย่างน้องลูน่าแต่งตัวเนี่ย
อืม
ยังโพสต์ใน Instagram แล้วก็ลงแคปชั่นเป็นรูปธงชาติไทยด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
แหม
เป็นภาพน่ารักน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีการเผยภาพนะคะของตัวเองด้วยนะที่โดนคุณแม่เนี่ยจับใส่ชุดไทยสีฟ้าสมัยที่เธอยังเป็นเด็กด้วยนั่นเองค่ะ
อืม ครับ ครับก็ต้องบอกเลยนะฮะงานนี้เนี่ยบรรดาคนดังของไทยเราเนี่ยก็เข้าไปกดไลค์กันเต็มเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณญาญ่าอุรัสยานะครับ
ค่ะ
คุณปูปรายาคุณใหม่ดาวิกาคือต้องบอกว่าเข้าไปกดไลค์กันเยอะแยะมากมายนะฮะก็คือเธอเป็นนางแบบนะฮะแล้วก็เป็นนางแบบระดับโลกด้วยเป็นลูกครึ่งไทยนอร์เวย์แต่อย่างที่บอกครับเธอภูมิใจในความเป็นไทยแน่นอนนะฮะ
ใช่ แหมน่ารักมากๆ แล้วก็พอใครๆเห็นเนี่ยนะคะ ความน่ารักของเด็กๆ เวลาใส่ชุดไทยเนี่ยอุ๊ยมันน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลยนะ
ครับผม
อ่าในช่วงนี้คุณผู้ชมคะชวนดูกันเช่นเคยค่ะ กับสารคดีสำรวจโลกของเรา ในช่วงเวลา สองทุ่มวันนี้นะคะตำนานแห่งคองโกค่ะ พบกับเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่ต้องพึ่งพาอาศัยแม่น้ำสายสำคัญของแอฟริกา อย่างแม่น้ำคองโก ตั้งแต่สัตว์ขนาดเล็กไปจนถึงยักษ์ใหญ่ในผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์นี้ค่ะ
ครับต่อเนื่องที่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับชมท่องโลกบราซิลสำรวจดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติที่งดงามนะครับในป่าอันกว้างใหญ่ไปจนถึงวัฒนธรรมประเพณีและวิถีของผู้คนที่เต็มไปด้วยสีสันในประเทศบราซิลครับ
อืมและนี่ก็ครบถ้วนนะคะสำหรับการอัปเดตข่าวบันเทิงในวันนี้ของเราทั้งสองคนกลับมาชมข่าวชนข่าวบันเทิงกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้เราเราต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดูรายการสดช่อง นิว สิบแปด พร้อมกันได้ทุกช่องทางดังต่อไปนี้ หรือดูรับชมย้อนหลังได้ที่ Daily Motion และ YouTube นิว สิบแปด อย่าลืมกด subscribe YouTube ช่อง นิว สิบแปด เพื่อติดตามข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง